มีอา โคอาล่า ค่ะ ก่อนก่อนจะชมคลิปนี้กัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ให้หนูมีอา โคอาล่าด้วยนะคะนะคะ ไปเลยค่ะเลย นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้หนูไม่เอาแล้วค่ะ
วันนี้เราจะมาแข่งขันเกมแหย่สีลงขวด
โดน
โอเคไหมคะเด็กๆ
อยู่ที่ข้างหลัง
จะใช้สีที่คุณแม่ผูกให้หนูนะคะ
ค่ะ
น้องจะต้องแหย่ให้ลงขวดให้ได้ใครชนะจะได้ทาลิปสติกใส่หน้าอีกคนหนึ่งคนแพ้จะต้องโดนทาลิปสติกนะคะ โอเคไหมคะ
เฮ้
เริ่ม อย่าลงไปอย่าลงไป อย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไป ใครลงก่อนคนนั้นชนะนะ ใครลงห้ามจับนะห้ามเอามือจับนะใครลงก่อนคนนั้นชนะ เร็วๆพี่อาสู้ๆพี่อาสู้ๆมาสิเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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 
เลย
ได้ยังได้ยัง ได้ยังได้ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เข้าไม่เข้า
เฮ้ยอยู่
เอาให้เข้านะเอาให้เข้านะ เมียต้องยกขึ้นอีกเออเมียยกตัวขึ้นอีก
คิดแล้วแล้ว
เอาเร็ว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  เมียเร็วเร็วห้ามจับนะห้ามจับนะ
พี่กับลงว่าสักที
เร็ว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 เมียเร็วเร็ว อีกนิดเดียวเมียลง แล้วเมียลง เมียลงแล้ว
โอ้ ได้แล้ว โอ้ my god แพ้
ก็สีโดนทำโท
ขาชาด้วย
ษ เอาเมียลิปสติกทาหน้าก็สีได้เลย ก็สีโดนทำโทษนะคะ ให้วาดเลยนะคะ วาดเลยนะคะ ทาเบาๆดีหักเลย วาดดีๆสิวาดดีๆ วาดดีๆพอยัง เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ my god จดเก็บ
ใส่ไว้ใส่ไว้เหมือนเดิม
โย่เจ็บนะครับเพื่อน
สะใจไหมพี่อา
ฉันจะชนะฉันจะชนะและที่สอง เอารอบเลยยังล่ะ
เอาเริ่ม เร็วเร็วไม่อาเร็ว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  ดิฉันนะ
เอาไปเจ้า
เราแข่งกันห้ารอบนะคะแข่งกันห้ารอบนะ
ปิดตาเลย
แล้วก็แบบนี้ ยังได้สวยเป็นกระโปรงเกงเลย นี่
โอ้ยเอ้ย พอแล้วพอแล้วเอาพอพอ
เอาอีกทีหนึ่ง
พอแล้วเอาไป
สะใจยังเลย
<laughs>
ไปดูกันต่อ
รอบที่สามนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เริ่ม เร็ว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 อย่าอย่าอย่าเร็ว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  โอ้เมียเข้าแล้ว เมียเข้าแล้วเมียเข้าแล้ว วันนี้โดนดาหน้า ถูกทำโทษนะคะ
เฮ้ยอะไรเก่งกันเนี่ย เฮ้ยมีตัวอะไรหัวผมเลยอ่ะ
เออ เอาไม่เอาไม่เอาไม่หัวไม่หัวเอาค่อย
เอาแล้วเอาแล้ว
สี่ค่ะ
Yes ฉันต้องชนะ
เริ่ม
ยา
อย่าโกงนะอย่าโกงนะอย่าห้ามโกงนะห้ามโกงนะ ห้ามโกงนะ ห้ามโกงนะ
โอ้ยสัตว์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 
เอาเมียลงอีกแล้ว
โอ้ย ขาเจ้า
เมียชนะอีกแล้ว
แพ้จนได้
ถ้าปากเจ็บๆหน่อยเมียถ้าปากเจ็บๆหน่อย
อืม
ถ้าตากลมๆหน่อยเมียถ้าตากลมๆหน่อยด้วย ถ้าตากลมๆหน่อย
กดที่อัพ
ไม่ทาฟันดิ
อาปาก อาปากอาปาก
ไม่เอา
ถ้าตากลมๆถ้าตากลมๆถ้าตากลมๆ
ตาอะไรอีกเนี่ยขอเลยบ้าง
เอาพอพอพอ
อะไรวะ เดี๋ยวโดนแน่ โอ้ย
เอาไปเอา
แล้วพี่ติ๊ก
รอบสุดท้ายแล้วนะคะรอบที่ห้าจ้า
เฮ้ยจะต้องชนะ
เดี๋ยวซีแก้แค้นมีอาให้ได้นะ เอาเดี๋ยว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 มีอายืนตรงก่อนยืนตรงก่อนลูกยืนตรงก่อน เอาเริ่ม ห้ามเอามือจับนะคะมีอามือออกมีอามือออก ไม่ เมีย
เย้
เมียจะได้อีกแล้ว
วันนี้จะหายเลย
ลูกขอสีดำ
เมียจะได้อีกแล้ว
ไม่ได้ว่าเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโดนแน่ Yes ฉันต้องชนะเดี๋ยวโดนแน่ Yes ฉันต้องชนะ
ตาแก้ด้วย
โอ้โห งอเลย
ร้องไห้เลยโอ้โหบางทีร้องไห้เลย โอ้ไม่เอา
ง่ายเลย
เสียดายเล่นเลยนะ ไว้ใจมันไม่ได้
พอแล้วแหละเบียร์
โอ้ย
ชนะ
เสร็จแล้วโอเค
โอ้ยคิ้วหนักหนักอย่างนี้ เต็มเลยขนาดนี้
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้สนุกไหม
โอ้ย เอ๊
สนุกไหมคะเพื่อนๆ
ลูกสนุกไหม
สนุกไหมครับเพื่อนเพื่อน
วันนี้ก็สีแพ้นะคะ
วันนี้ก็สีเพชรนะคะดูนี่นะคะหนูได้เขียนหน้าแค่เดียวถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนูมีอาโฮล่าด้วยนะคะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วมาพบกับการแข่งขันสนุกสนุกอีกนะครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแล้ว
ไม่เป็นไรนะ
โอ้ยไม่ต้องไปล้างหน้าอีกแล้ว
จ้ะ
จะล้างออกไหมเนี่ย
ออกพี่ออกเอามีอา
ยังไง
จะทำตัวเราดิ
อย่าติด
โอเคคิดเดียวนัดหนึ่งทำเป็นสัตว์ใจ